เกิดอะไรขึ้นน้องชายเมื่อกี้
อ่าถามถามถามน้องหน่อย
ชนะน็อกครับ
โอ้โห ลูกไหน
หมัดครับ
หมัดหมัดไหนครับ
หมัดซ้ายครับ
คิดว่าจะชนะง่ายดายขนาดนี้ไหมวันนี้
ไม่ครับ
แล้วเราวางแผนมาอย่างไรอย่างไรสำหรับไฟต์นี้ครับ
ก็ต่อยเรื่อยๆครับ
อืม
แต่
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ก็มามาดีครับก็มาดี
อืม จุดอ่อนไหนที่เราคิดว่าเราชนะเลยไฟต์นี้
ก็มีเตะกับหมัดครับ
อืม
ครับ
ยกไหน มั่นใจยกไหน ตั้งแต่ยกไหน
ยกสองเลยครับ
ยกสองมั่นใจแล้วเหรอ อืม
แล้วจังหวะลงที่เขาลงนี่โดนอะไรครับน้อง
โดนหมัดครับ
น้องเห็นเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่ามันเหมือนกับอะไรเข้าตาเขาเออ คือคือเขาเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นไง คือไม่แน่ใจว่าอะไรเข้าตาเขาแต่ว่าหมอไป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 ตรวจแล้วล่ะคือยังไม่รู้ แต่ว่าเราเราไม่มีอะไรอะนะที่มัน
ครับไม่มีอะไรครับ
มันมันมันคลางแคลงใจอะเนาะ
ครับ
อ่าอ่าอ่าเพราะว่านักมวยก็ชกไปตามเกมครับอ้าวชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
สี่ครั้งติดครับ
ฮะ
สี่ไฟต์แล้วครับ
สี่ไฟต์ติดแล้ว เห็นว่าชัยชนะทุกไฟต์เนี่ย เราเก็บชัยชนะ แล้วก็ได้รับเงินค่าตรงค่าตัวเนี่ย เอาไปเลี้ยงน้องด้วยเป็นค่าเรียนน้องทั้งหมดกี่คนฮะ
ครับ ใช่ครับ ห้าคนครับ
ห้าคน
ครับ
เราอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบหกปีครับ
ฮะ
สิบหกปีครับ
สิบหกปี เลี้ยงน้องห้าคน
ครับ
โอ้โหน้องไม่ธรรมดาเลยนะเออ แล้วน้องเรียนไหม
เรียนครับ
น้องก็เรียนด้วย ไม่ไม่เราเราเรียนไหม
อ๋อไม่เรียนแล้วครับ
เอาเราไม่ได้เรียนแต่ว่าเราเสียสละให้น้องเรียน
ใช่ครับ
อ๋ออ่าเอามีอะไรจะบอกกับแฟนมวยไหมเอา
ก็ฝากมาติดตามด้วยครับ ผมก็รีบไปครับ
อืมอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกปีครับ
สิบหกปีโอ้โหเลี้ยงน้องห้าคนนะฮะ
ครับ
ส่งเสียน้องเรียนหนังสือทุกคนเลยนะ
ครับ
ขณะที่เราเนี่ยเสียสละเรามาชกมวย
ครับ
ไม่ได้เรียนหนังสือ เอาละครับผมอ่ะก็ชื่นชมน้องนี่ชื่นชมชื่นชมน้องชื่นชมอ่ะขอบขอบคุณมากครับ ครับดีนะครับน้องอายุสองนะ โดนโดนไหลสนามเลยนะเมื่อกี้นี่นะโอ้
ตามองไม่เห็นเลย
ฮะ
เดี๋ยวเด้อ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้นี่น้องไปโดน
ไม่ไม่โดนอะไรเลยครับ มันมองไม่เห็นครับ
โอ้ไปไปไปตาตาตาไปโดนอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเอาอะไรไม่รู้ครับ มันโดน
ตอนตอนตอนโดนมัดนะแมันว่าแสบเลยแมันว่า
ฮะ
แม่นครับ มันออกมาจูตูตูเลยครับ
อ๋อเหรออ๋อเลยมองไม่เห็นเลยจังหวะที่เราลงอะตอนนั้นเนี่ยคือทำไมถึงลงอ่ะ
มันมองไม่เห็นครับ
อ๋อ
ตามองไม่เห็น
เหรอ
มันเก็บอาวุธไม่ทันเลยครับ
อืมตั้งแต่ยกไหนไปโดนยกไหน ยกยก
ยกสาม
ยกสามเลยใช่ไหม
ครับ
ไอ้ที่มองไม่เห็นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรเข้าตาไหมหรือไง
มีอะไรไม่รู้เข้าตาครับ
เหรอ
เป็นเป็นประมาณไหนอะเข้าตาเป็นประมาณไหน
อืม
มันเหมือนเม็ดน้ำมันกระเด็นเข้าตาครับ
อ๋อ
เป็นเม็ดทรายเหรอ
น้ำครับเป็นน้ำ
เป็นน้ำเป็นน้ำเอออ๋อเลยก็เลยลงมองมองไม่เห็น มองไม่เห็นกี่ข้าง
ทั้งสองข้างเลยครับ
สองข้างเลยเหรอ
ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเอาเอาอืมอืมอืมแล้วแล้วคุณหมอบอกว่าเกิดจากอะไรเมื่อกี้
หมอยังไม่รู้
หมอก็ว่าเออแกก็บอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เด็กลืมตาเพราะมันไม่รู้ว่ามันโดนอะไรครับ
เออ
มันพ่อมันลืมตาไม่ได้อยู่ข้างบนนะครับ
อืมครับอืมอ้าว
อะไรที่ตาเนี่ย
พอจะบอกอ่ะฝากฝากแฟนมวยหน่อยอ่ะ
ต้องฝาก
ขอขอโทษด้วยนะครับผมทำเต็มที่แล้วครับ
อ่า อืมเอาเอาเอาน้องบอกว่าไม่รู้อะไรเข้าตานะครับอ่า
ไม่รู้อะไรเข้าตาเจ้าเก่งรบนะครับ
นะ แต่จังหวะที่ลงไปเนี่ยก็คือมองไม่เห็นก็เลยก็เลยลงเลยใช่ไหม
ตอนนี้ยัง ตอนตอนตอนนี้
ครับ
ตอนนี้สามารถลืมตาได้ไหมหรือว่า
มันลืมตาไม่ขึ้น
อ๋อลืมตาเพราะ
ลืมตาไม่ขึ้นเลยเหรอ
ครับ
ว่ามันอาจจะโดนแบบมันเหมือนกับน่าจะเป็น
โดนอะไร
เดี๋ยวจะให้หมอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอดูให้
เดี๋ยวให้หมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมอก็ตรวจดู
อีกทีหนึ่ง
พี่หมอ
วินิจฉัยดูก่อนนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผมลืมตาไม่ขึ้นนะสำหรับเจ้าเก่งรบนะในยกที่สามก็ไป
เดี๋ยวพี่หมอจะจะดูให้อีกรอบ
เฮ้ยเดี๋ยวนำนำใส่ตา
เดี๋ยวคอยเบิ่งเดี๋ยวหมอเป็นมา
เดี๋ยวให้น้องอยู่ใน